หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เป็นแฟนกันเหรอคะ รักกันนานๆนะ
สมหวัง
อะไรล่ะคุณนี่ อิจฉาเราสิไม่เคยมีแฟนกับเขาละสิ รักกันนานๆนะคะ
ขอโทษทีนะครับ
โอ้ยเราไม่หาคุณยอดชาย
กินดีๆกินดีๆ อยู่ไหนของมันวะ
โอ้ยคุณ
นี่สมหวัง ไปกลับบ้านได้แล้ว
มันจะไม่กลับบ้า
นี่เดินดีๆหน่อยได้ไหม
น มันจะไม่กลับบ้าน
เฮ้ยทางนี้สมหวัง
ไม่เอาไม่กลับ
นี่
คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย ไม่เอา
นี่สมหวังขึ้นรถกลับบ้านได้แล้ว
ไม่กลับบ้า
เฮ้ยจริงเลยกลับบ้านได้แล้ว
น กลับบ้าน ยอดชายโอ้ย
ไม่เป็นไรครับพอดีเขามึนๆนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับครับผมสมหวังลุกขึ้นมาเร็วๆอายเขา
ไม่เอาจะไม่หาคุณยอดชายโอ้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 ยคุณ
อืม หวังเดี๋ยวเอา
ฉันยังไม่เมา
รถ อย่างนี้แล้วไม่เมา
ไม่เมา
เรียกว่าเมา
ไม่อ่ะ
เฮ้ยอะไรกันวะ โอ้โดนอะไรวะเนี่ย
ไม่กลับจะไม่กลับบ้า
ขึ้นรถดีกว่านะสมหวัง
น ไม่เอาไม่ขึ้นอะไรของคุณ
ดีๆหน่อยสมหวัง
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
อะไรวะนี่
คุณ
ไปไหน
คุณยอดชายไม่ไปไม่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 ไปโอ๊ยไม่กลับ
หวัง ขึ้นรถ สมหวังทางนี้ เฮ้ย
ไม่ไปไม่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 ไปโอ๊ยไม่กลับ
ขึ้นรถสมหวังทางนี้ จุด ไป ไป ออกไป อะไร แกจะบ้าเหรอคนต้องเยอะแยะแกจริงๆได้ยังไงแต่นี่มันโอกาสดีที่สุดของผมแล้วนะ โอ้ย
เออ มาถึงนานแล้วเหรอจ๊ะ เออ กินป๊อปคอร์นก่อนไหมจ๊ะ กินน้ำไหมจ๊ะ คอแห้ง
ขอบคุณจ้ะ
แหม วันนี้ เสียงใสจังเลยนะจ๊ะ
ก็ ใส่ทุกวันนั่นแหละ
อ๋อ เออหมายถึง วันนี้ เสียงไม่ค่อยเหนื่อยจ้ะ <laughs> มือก็ดูบวมๆใหญ่ผิดปกติ เป็นไรป่ะจ๊ะ หรือว่าจะไม่สบาย เฮ้ย ไอตัวแสบ เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
ก็นายชวนฉันมาไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้ชวน ฉันชวนน้องสมหวังมา
เอ้าก็สมองบอกว่านายชวนฉันน่ะนี่ไงตัว
ฉันเปล่าชวน ฉันไม่ได้ชวน
บอกว่าชวนไง
ฉันไม่ได้ชวน
ชวน
บอกไม่ได้ชวนไง
ชวน
ไม่ได้ชวน
ชวน
ไม่ชวน
ชวน
ไม่ได้ชวน
ชวนชวนชวน
ไม่ได้ชวน
ชวน
ไม่ได้ชวน
ชวน
ไม่ได้ชวนไม่
นี่เธอ ถ้าจะทะเลาะไปทะเลาะกันข้างนอก คนจะดูหนัง
แต่ทะเลาะในเนี้ยมีปัญหาอะไรไหม
มี
อุ้ย สุดที่รัก
รักที่สุด
เออ นั่งลงไปเลยนั่งดูเงียบๆอย่าให้ลุกออกจากโรงนะ นั่งไง
ออกครับ
ไม่เอา
โอ้ไม่ไม่ครับ
ไม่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 เอาค่ะพี่
ที่รักใจเย็นนะคะเดี๋ยวความดันขึ้น ดูหนังกันนะคะ
นี่
โอ้ย
ค่อยๆเดินนะถึงห้องแล้ว
ทำไมโลกมันหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ย
ก็กินน้อยไปสิเนี่ยคุณฮะ
อืม
เฮ้ยระวังสมหวัง
โอ้ย ปวดหัว
ปวดหัวเหรอ รอฉันแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ปวดหัว
สมหวัง อืมรู้แล้วนะ เช็ดตัวหน่อยนะ นี่สมหวังเช็ดตัวหน่อยนะ ดูสิเนี่ย กินเข้าไปได้ยังไง วันหลังแพ้ก็ไม่ต้องกินเลยนะ กินแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้
คุณยอดชาย คุณยอดชายนี่ ฉันยังบอกความในใจฉันไม่หมดเลยนะคะ คุณยอดชาย
โอ้ย เฮ้ยฮะ โอ้ยพี่กุหลาบฉันตกใจหมดเลยนะ
โอ้ยขวัญอ่อนนะ ตื่นแล้วเหรอตัวแสบหึ
เฮ้ย พี่กุหลาบนี่กี่โมงแล้วจ๊ะ
โอ้ยสายแล้วเขาเตรียมตัวกินข้าวกันหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้วอะ
เอาเอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 จ้าเดี๋ยวจ้ารีบไปไหน นี่ เมื่อวานก่อเรื่องอะไรไว้
เรื่องอะไรอะจ๊ะ
อืม ก็เรื่องที่เราหลอกไอ้พี่ไปดูหนังกับในบาสไง
เป็นไงอะจ๊ะ มีความสุขไหม
โอ้ยนี่พี่รอดชีวิตกลับมาได้นี่ก็บุญขนาดไหนแล้วไปทะเลาะกับนายหน้าในโรงหนังอ่ะคนในโรงหนังเขาจะลุมสกรรมพี่ตายอยู่แล้วหูยก่อนแล้วนะ ทำอะไรไม่ปรึกษาพี่ก่อนอ่ะ
โอ้ยกุหลาบนี่ที่ฉันทำไปอ่ะฉันก็หวังจะให้พี่มีความสุขนะ
แต่ในนั่นน่ะคงจะไม่มีความสุขหรอกมั้ง
เอ้าทำไมอ่ะพี่บาสเขาไม่คุยกับพี่เหรอ
โหยสมหวังอย่าว่าแต่คุยเลยหน้ายังไม่อยากจะมองทีแรกที่เห็นว่าเป็นพี่เนี่ยนะตกใจซะยิ่งกว่าเห็นผีซะอีก หืม เขาคงจะโกรธมากเลยนะที่สมหวังไม่ยอมไปอ่ะ
อืม ฉันขอโทษนะพี่กุหลาบที่ทำให้พี่ลำบากใจอ่ะแต่ฉันไม่ได้มีเจตนาจะให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะฉันขอโทษนะขอโทษนะพี่ ขอโทษนะ
เออไม่เป็นไร
ส่วนเรื่องพี่บาสอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวฉันไปคุยกับพี่บาสเอง
เออนี่ คอนเสิร์ตอาทิตย์เนี้ยจะใส่ชุดอะไรดีฮะสายฟ้า
ก็นั่นน่ะสิคะนี่สายฟ้า ได้คุยกับสมหวังบ้างหรือยังสิฮะ นี่เมื่อวานเห็นออกไปข้างนอกด้วยกันไม่ใช่หรือสิ
สวัสดีจ้ะพ่อ
อ่ะสวัสดี
สวัสดีจ้ะเจ๊เนา
สวัสดีค่ะ
สายฟ้าสวัสดีจ้ะ
นี่ไงเจ๊ เจ้าตัวก็อยู่นี่แล้วไง ถามเขาเองเลย
ว่าไงซิสมหวัง คิดเอาไว้ยังว่าจะใส่ชุดอะไรร้องเพลงหน้ากากของเธอ
คิดไปแล้วจ้ะเจ๊ฉันว่าฉันจะตัดเอง
โอ้โหนี่ จะไปทันเหรอไม่คุณ อย่าลืมสิเธอเป็นนักร้องแล้วนะ ไหนจะต้องซ้อมเต้น ไหนจะต้องซ้อมร้อง แล้วไหนจะต้องเอาเวลาไปโทรศัพท์หาแฟน
เดี๋ยวก็คอยดูฝีมือของฉันก็แล้วกัน
เนี่ยใครมาทำพังอีกวะเนี่ยฮะ บอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่น
คุณพ่อขาไม่ได้เสียบไฟค่ะ
สมหวังนะจ๊ะ